สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART เก้า กิจกรรมทำแก้เบื่อ เชื่อว่าหลายคนก็คงเคยผ่านช่วงเวลาแห่งความเบื่อนะครับว่าไม่รู้จะทำอะไรแต่มีเวลาเยอะแบบนี้ วันนี้เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจครับกับ เก้า กิจกรรมทำแก้เบื่อมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าว่าเราจะแก้เบื่อยังไง เช่น ความเบื่ออาจจะเกิดขึ้นตอนที่ฝนตกแบบนี้ครับ แล้วก็ต้องอยู่บ้านไปไหนไม่ได้แบบนี้ หรือว่ารถเสียจะออกไปไหนก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ หรือว่าหยุดยาวมีเวลาว่างแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ วันนี้ก็เลยนำ เก้า กิจกรรมทำแก้เบื่อมาเล่าให้ฟังว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะที่จะทำให้เราแก้เบื่อได้นั่นเองครับ ข้อแรกเลยครับ ถ้าวันไหนฟ้าสว่างที่ไม่ใช่ฝนตกเนี่ยก็ออกไปเดินเล่นครับ อะไรจะดีกว่าการออกไปเดินเล่นนะ เดินเล่นในหมู่บ้าน เดินเล่นในสวนแบบนี้ หรือถ้าอยู่ใกล้เป็นสวนสาธารณะก็อาจจะไปเดินเล่นนะครับ เดินไปดูคนนู้นดูคนนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้แก้เบื่อได้ หรืออาจจะเดินเล่นแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกับคนอื่นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการไปเต้นแอโรบิก หรือทำอะไรก็ได้ที่มีส่วนช่วยทำให้เรามีกิจกรรมทำแล้วไม่เบื่อนั่นเอง สองครับ กิจกรรมง่ายมากครับ โทรศัพท์หาเพื่อน ก็ถือว่าเป็นวิธีแก้เซ็งอีกวิธีหนึ่งนะ ที่เราสามารถที่จะโทรหาเพื่อนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานครับ แต่คุณอาจจะเจอเพื่อนบอกว่าโทรมาขายประกันหรือขายตรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ เราโทรไปเพื่อจะพูดคุยเพื่อแก้เหงานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วใครเบื่อใครเหงาเนี่ย ก็อาจจะโทรไปคุยกับเพื่อนเก่านะ ทำให้เวลาต่างๆนั้นผ่านไปไวเหลือเกิน นอกจากจะหายเบื่อแล้วก็ยังเป็นการช่วยกระชับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เจอเจอพูดคุยกันมาเป็นเวลานานนะครับ ก็ลองโทรไปพูดคุยกันดูได้ สาม ครับ ลงคอร์สอบรมระยะสั้น คอร์สอบรมระยะสั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้นะ แล้วก็ใช้เวลาไม่มากนักครับ บางทีการที่เราไปลงเรียนอบรมระยะสั้นมันอาจจะนำมาใช้ในงาน มาใช้ในการสร้างอาชีพใหม่ๆ แล้วก็อาจจะทำให้คุณได้ทักษะใหม่ๆ รวมถึงเพื่อนที่มีความสนใจในด้านเดียวกันอีกด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วการลงคอร์สอบรมเรียนต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นวิธีการแก้เบื่อได้อีกวิธีหนึ่งนะ แล้วก็ต้องไปเป็นประจำด้วยแหละ ถึงจะเรียนจบแล้วก็ได้ความรู้แบบใหม่ๆที่เราต้องการ อาจจะลองเรียนอะไรที่แหวกแนวจากสิ่งที่เราทำอยู่ก็ได้นะ ถือว่าเป็นการสร้าง skill ใหม่ๆ สร้างกลุ่มเพื่อนใหม่ๆที่มีความคิดหรือแนวคิดแตกต่างกันดูนะครับ กิจกรรมที่สี่ครับ ขับรถเที่ยว ถ้าเรามีรถแล้วเราเบื่อเราว่างก็ลองขับรถไปเที่ยวนะครับ ในที่ที่เราอยากจะไป ในที่ที่เราไม่เคยไป ลองไปสำรวจดู อาจจะไปคนเดียว หรือจะชวนเพื่อนไปด้วยนะครับ ก็ขับรถไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ลองขับในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยดู อาจจะเป็นเส้นทางใกล้ๆบ้านแบบนี้ก่อน ก็คือเป็นทางที่ไม่คุ้นเคยที่ไม่ได้ไปแบบนี้จะได้เรียนรู้ว่าแถวนั้นมีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการแก้เบื่อที่ดีอีกวิธีหนึ่งเลยทีเดียว หรืออาจจะไปขับรถในทริปที่มีการผจญภัยมากขึ้นก็ได้นะ อันนั้นก็ต้องวางแผนมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ถือว่าขับรถเที่ยวก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแก้เบื่อที่ช่วยได้มากเลยทีเดียวเชียวละครับ ห้า ครับ ถ้าเบื่อแล้วก็มีเวลาเยอะเนี่ยก็อาจจะลองทำอาชีพเสริมดูนะ อาจจะเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆครับ เย็บปักถักร้อยอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะทำขนมขายออนไลน์นะครับ ทำน้ำต่างๆนะ คือมันมีอาชีพหลากหลายที่เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ลองทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อที่จะทำให้เรานั้นไม่รู้สึกเบื่อนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้การขาย แล้วบางทีไปๆมาๆอาจจะรวยไปแล้วนะครับ ไม่ต้องทำกิจกรรมนะครับ มัวต้องไปมัวแต่ทำขนมขายทำน้ำพริกขายจนแบบไม่มีเวลาที่จะเบื่ออีกต่อไป แบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเบื่อก็ลองหากิจกรรม โดยการหาอาชีพเสริมมาทำเพิ่มในเวลาที่ว่างแบบเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีเชียวละครับ หก ครับ เขียนบล็อกหรือเขียนไดอารี่ เดี๋ยวนี้ใครๆก็นิยมใช้พวกโซเชียลมีเดียนะ เราก็อาจจะไป register หรือลงทะเบียนกับเว็บที่สามารถเขียนบล็อกได้แบบออนไลน์ฟรีๆ หรือถ้าเราสามารถที่จะมีโดเมน แล้วก็มี host ก็จดโดเมน host ของตัวเองไปเลย เป็นที่ที่เราจะใช้ในการเขียนบล็อกครับ เพื่อระบายสิ่งต่างๆนะ เพื่อสื่อสารกับคนอื่น เพื่อแชร์คนอื่นต่างๆ ก็มีช่องทางเยอะแยะนะครับ ในการที่จะเขียนบล็อกทำด้วยตัวเอง หรือจะผ่านอินเทอร์เน็ตที่เป็นลักษณะฟรีก็แล้วแต่นะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราต้องคิดทบทวนประสบการณ์ในแต่ละวันนะ แล้วก็จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้นด้วย เพราะว่าเราจะรู้ข้อผิดพลาดในแต่ละวันที่เราพิจารณาก่อนที่จะเขียนออกมา เมื่อเราเขียนออกมาแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งใดควรปรับเปลี่ยน สิ่งใดควรทำให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นกิจกรรมแก้เบื่อที่ดีเลยทีเดียว เจ็ด งานฝีมือ งานฝีมือนี่แหละเป็นสิ่งที่จะทำให้เราไม่เบื่อเลยทีเดียวนะครับ ถ้าชอบนะ เพราะว่ามันจะต้อง concentrate ต้องโฟกัส ต้องให้ความตั้งใจในการที่จะทำ เช่น งานเย็บปักถักร้อย วาดภาพ ถ่ายรูปต่างๆ นอกจากจะฆ่าเวลาแล้วก็ยังสามารถที่จะทำให้เรามีสมาธิ เพราะต้องฝึกสมาธิในการที่จะทำงานหรือต้องใช้สมาธิมากในการทำงานนั่นเอง ไปๆมาๆสิ่งที่เราทำอาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ก็เป็นไปได้นะครับ การสร้างกิจกรรมที่มีประโยชน์นั้น งานเย็บปักถักร้อยก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งนะ ก็คือพวกงานฝีมือต่างๆ ด้วยแฮนด์เมดต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำในช่วงที่เรามีเวลา ในช่วงที่เราเบื่อได้นั่นเองนะครับ แปด ไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างนะครับ บางทีอาการที่เราไม่ได้ออกไปสังสรรค์ไปดูหนังไปพูดคุยไปกินข้าวแบบนี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อ ก็ลองเปลี่ยนนะไปคุยกับเพื่อนเก่าๆบ้าง เพื่อนสมัยมัธยมนะ เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย ลอง ไป กินข้าวกับเพื่อนบ้างอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อนะ ไปปาร์ตี้ ไปพูดคุย ไปกินข้าว ไปเจอเจอเพื่อนใหม่อะไรแบบนี้ ก็ทำให้เรานั้นมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ แก้ปัญหาเวลาว่างที่ทำให้เราเบื่อได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ต่อมาครับถึงข้อเก้าแล้ว ข้อเก้านะครับ ก็อาจจะหาเพลงนะครับ มาร้องอยู่คนเดียวก็ได้ ลองคาราโอเกะคนเดียวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แก้เบื่อได้อีกวิธีหนึ่งนะ ถ้าหลายคนรู้สึกเบื่อเนี่ยก็อาจจะเพลงเลือกเพลงที่เพราะๆแล้วก็นำมาฝึกร้องนะ ร้องออกไมโครโฟนนี่แหละ แล้วก็คาราโอเกะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแก้เบื่ออีกกิจกรรมหนึ่ง แต่ถ้าก็เบื่อมากกว่านั้นก็ชวนเพื่อนมาร้องด้วยกันเลยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยแก้เบื่อได้ดีวิธีหนึ่งนั่นเองครับ วันนี้เป็นยังไงครับสำหรับ เก้า วิธีแก้เบื่อนะ ไว้สำหรับแก้เบื่อก็ถ้าเกิดใครมีเวลาแล้วเบื่อก็ลองหากิจกรรมเหล่านี้มาทำแก้เบื่อกันดูครับ ก็จะทำให้คุณมี คุณไม่มีเวลาที่จะเบื่ออีกต่อไป เพราะว่ามีกิจกรรมต่างๆอย่างแน่นในแต่ละวันเลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เก้า กิจกรรมทำแก้เบื่อ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ